ขอร้องเพลงแล้วเอากีตาร์ของผมมาคืนมาด้วยครับ นักดนตรียังไม่ได้แนะนำเลยเว้ยเอาอะไรก่อนดีวะเนี่ย ร้องเพลงก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคิดเพลงอะไรได้คิดไว้ในใจก่อนนะครับวันนี้นี่ ผมว่างไว้2เพลง เป็นครั้งแรกที่ผมว่างเพลงไว้2เพลงนะครับถ้าเกิดไม่มี มันก็จะเหลือแค่10เพลง ซึ่งมันก็จะทันเวลาพอดีเป๊ะ คิดไว้ได้คิดไว้ได้ยังอีกนานอยู่อีกนานอยู่ เพลงนี้ครับก็ สบายๆก่อนนะ โอ้ย ช่วยเหลือตัวเองตลอด ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มีเธอ อยู่บนโลกใบที่เคยเจอกับความรักที่มันสวยงามอยากทำใจ อยากที่จะรักความเป็นไป อยากจะไม่มัวมาอะไรแต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากรักอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาที อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่ร้องเสียใจ กอดไว้ที่น้ำตาก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ เธอเดินอยู่บนทางแห่งความจริงแต่ว่าฉันเดินจากทุกสิ่งสู่ความฝันที่มันแสนไกล โอบกอดเธอคนที่เคยอยู่เคียงกายบอกคำลำลากับทั้งใจ เธอคือรักเดียวที่ฉันมี อยากพบ อยากซึ้ง อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตาก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ โอ้ อีกรอบหนึ่ง อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้ง อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตาก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ อยากพบ อีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ทั้งน้ำตาก่อนจะยอมรับว่าเราไปด้วยกันไม่ได้